มานี่
อ้า
มันถึง2,000เลย
มาแม่100 ส่งคืนล่างเจ้าไปมื้อเช้า
มันจบแล้ว
เนี่ยมันก็บ่เป็น 2,000
มันบ่เต็ม
2,000 ได้เงินบาท ได้ 2,000 มันไปเป็น 2,000 มันก็บ่ถึง 2,000 มันก็เป็นพันปลาย 1,700 1,700 1,800 ครับ 200 เด้
โอ้ my god.
โอ้ กอกยาขึ้นแล้วพี่น้อง ป่งป่งป่ง ซักให้เด้อเสื้อนะเด้อ นะนี่เสื้อบักหม่ำนี่ ใส่หนาวข้ากระโตเลย
มันบ่ได้หลายยาบ่ได้เลย มันจะจักร้อยคือ
หืม
นี่แหละ
กระทุงนี่บ่มีลูกทุ่งบ่ มีลูกทุ่งครับ มา
มันเป็น 200 มันเป็นพัน
พ่อ
เราออกเงินมันเป็น 2,000 เลย มันได้ร้อยคนหนึ่ง มันได้เงินมันน่ามาให้เยอะ มันบอกไปเงินเยอะยาว มันได้เงินกี่เยอะ มันได้เท่านี้มันบอก
เงิน 20,000 ไป 20,000
ไม่ได้เลย จะมีงานมีทางที่บาทมียาอะไรนั่นเลย
หนังมือหมูแบ่งเงินแปเอ้ย <laughs> มีชิดมีชงหยังพุ้น บ่อยากฮู้แต่ว่าเงินเท่าไหร่เท่าไหร่
มันไปหลายหน่วย
บ่ได้คืนจ่ายเงินเบิดติ ฮะ เบิดแล้วก็อย่า
บ่ได้ก็เอาไว้อันนั้นนะ เอามันบ่ได้
เบิดแล้วก็จบ แล้วแต่ ให้ไผบ่คิดแล้วก็แล้วโลด
พันปลายมันบ่เป็น 2,000
ทางเหียงก็จะเป็นหายากแค่เด้ คนคือยายแปนี่
มันไผบ่คิดแล้วก็จบเท่านั้นแหละ
ให้มันหายากหาซ่า คนคือยายแปนี่โลกนี้บ่มีอีกเลยเด้อ
ของมึง บ่มันเอาไปหาเงินเองเด้อ
ก็แบ่งเงินกัน
กูยังบ่ได้นะ กูบ่ได้จะทุนกูไว้
โอ้โห เงิน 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 เงินเป็นครับอยู่พี่น้อง ป้อมประกาย
บ่ได้เท่าใด ได้อยู่เด้
กูบ่ได้ใช้ กูบ่ได้ใช้
โอ้ย จะกระปุกนี่แม่ กูสิเบิ่งเงินคำเขานี่
คันกูได้แต่ทุนมันแบบว่ากูก็สิบ่ได้ใช้ กูปะไว้
<laughs>
โอ้ย พ่อว่าแต่อันนั้นมัน
เจอลูกเขย เจอลูกเขยประสดละบาดนี้
บ่ได้ประสดแล้ว สิ
นี่
เดือนละส่งคืนอยู่ได้สิ อ่ะ เดี๋ยว
เอาแล้วมันไม่ได้เอาไปใส่รถ
เออ เอาคืนไป
เอาอันแต่ตู้ใส่น้ำมันเช้านี่แล้ว
บาท 1
บ่ได้เอานะ ค่าน้ำมันอะไร
บาท 1 ตื่นใส่ตลาด
มันก็บ่ถึง 2,000 หรอกนะ เมื่อกี้มันถึง 2,000 บาทอันนี้ ไปตกเอาเงินบาทให้สูงนี่มันก็บ่เต็มอันนี้ สมมุติมันบ่พอใช้อยู่แล้วก็
บาท 1
มันบ่พอใช้แล้วเพราะว่า
ให้มันไปมันก็ได้ ใส่ถุงมึงแล้วมันก็ได้ มันไปมื้อเดียว มันไปมื้อเดียว
อ้าว ก็เรียกว่ายืนอยู่นี่มันไปเลย
ไปมัน
มึงก็ให้จัก 50 ก็มึงอยากให้เบิดก็สิ 50 พันค่ะ อันนี้ความคิดของกูดอก คันผัวกูนี่ได้ดอก 5,000 กีบ บ่ซ้ำบ่นำบ่ได้ซ้ำ บ่อยากได้จั่งมาขอ ผัวมึงสิบ่จักดอก สูแบ่งเงินกันได้ก็แล้วแต่ ให้หลายเถื่อก็ลาวกินเบิดเด้ซะ ก็บ่มาเวียนมาขอคือเก่า
เงินมันเดี๋ยวมัน
น่ะ เดือนน่ะ เดือนน่ะออกแล้ว
เดือนวันนี้เด้อ
ผู้เดือนอมหัวผียายแปรผู้เด่นแนมลงใต้ผู้จุลูผู้
ก็ว่าใช่มันขายไปอีก ไปเบิ่งแล้วมันบ่งกินเบิด ที่ก็ว่ายัง
ได้ใช้ ได้ใช้แล้ว เป็นทุนมันนั่น มันได้มา ก็ไปช่วยแล้ว มันก็ได้มา 500,000 600,000 มันล้านหนึ่งก็สิเป็น
เที่ยงมันตายแล้ว เอา
มันได้ยังไง ทุนมันได้คือได้เนี่ย
สิเที่ยงมันตายแล้ว
มันขาดอยู่ 200,000 บาท
ไหลลูกพัง
ยามัน
สิเที่ยงมันตายแล้ว
หรือมึงบักเสียกตายอีกแล้ว
มันปล่อยมันเนี่ย มันไปเบิดได้ เอาไปจ่ายเครื่องนั่น เครื่องอีลาเอาอีร้อยห้าแก้ว
ตายเงินเลย
มันไม่ถึงแล้วก็
ลักลักลัก เอาหมดแล้วว่ะ
ยังบ่ได้ใช้แล้ว กูบ่ได้กำไรพอดีพอบาทแล้ว แต่ทุนมันได้ไว้ ทุนมันนี่กูได้เป็นไว้สิเอาไว้ เงินสิเหลือก็สิไปไว้ลงนาใส่ปุ๋ยอิหยังนั่นแหละ มันแนวนั้นแหละ กูบ่ได้ใช้
ขนาดพอลงไฮ่ลงนา
ได้กำไรกูบ่ได้ มันบ่ได้กำไรเด้
เอาสิ โอ้
คือว่าลดทุนไป มันลุบไป มันลุบไปในหั้น ได้กินแล้ว มันหลายอยู่ มันก็ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ มันก็ได้ปานนี้แหละ
คันโทรติดจั่งสิโทรมาบอกอีสี เรื่องอันให้ผัวอีสีไปเฮ็ดงานน่ะ <coughs> มันพอไปเฮ็ดยายแปเอ้ย มันน่ะผู้มักเลาะมักไปนะ เดือนละ 2 ล้าน มันก็ตกอยู่มื้อละแสนกว่า แม่นบ่วะ มื้อละแสนวะ แสนปลาย แสนหน่อยๆ มื้อละแสน
มันสิฮ้าย
หือ
บ่ฮ้ายดอก
บ่เคียดดอก บ่ฮ้ายดอก สิฮ้ายสิเคียดนะ
ฮ้ายหัวนำกันแล้ว มันยังว่าได้มื้อละ 100 ละ 100 กินมื้อละ 100 ว่าให้มื้อละ 100 ไปขายก็ได้ เงินกินน่ะ เงินไปซื้อยาสูบไปขายให้น่ะ ไหน มันยังว่าได้กินนะ ได้ใช้ได้ล่ะ ให้มื้อละ 100 ไปขาย
บ่ฮ้ายดอก กะส่งคืนกะส่ำเงินเก่า ส่ำอีสีเอามานั่นแต่ว่า
เออ ก็บ่เอาซ้ำเงิน
เออ
เงินที่ว่าเป็นทุน เป็น 2,000 มันบ่เต็มอะนะ มันเป็น 2,000 ได้บัด
บ่ฮ้ายดอก
เป็นพันปลายบัดนี้ เอาเงินไปได้ใส่
คันสิฮ้ายก็ถ้าอีสีบ่ได้บอกว่าคืนเงินนะ อีสีใส่กระเป๋าน่ะ
ให้สิเอาบัด คือสิเครียด คือสิหนักใจ เลยบ่เอาซ้ำ
พ่อลาวว่านั่นนี่ ชุยเช้านี่นั่น ลาวว่าให้สูไปขาย สีบัดขับรถบ่ได้ ปวดแขนเช้านี่น่ะ
ไปขาย
จั่งว่าได้ไป พ่อน่ะได้ไปขายอีกแล้วเมื่อย
ขายรถ พูดขายได้
ไปนะกว่าสีเอ้ย ลาวว่าให้ไปขายเอา น้ำมันกูจะออกให้ ลาวว่า
ให้เป็นว่าพ่อว่าโอ๊ย
คะแนนมาแล้ว แล้วมาส่งคืนกูน้ำมัน ลาวว่า ค่าน้ำมันนั่น
ขายให้กันอยู่ เงินกีบหนึ่งบาทหนึ่งก็บ่ได้
มันไปเฮ็ดหยังจะปวดแขน
จัก มันว่ามันหิวน้ำแล้วกิ่งแล้ว ก็จำเป็นกับกูกับพ่อ อ๋อ เพิ่นไปขายเช้านี่ เพิ่นหาก็ไปขายหว่างค่ำนี่ ได้เงิน 100 ปลาย ก็พอดีเบิดบักสาลี
ตอนนี้พวกนั้นให้แสนหนึ่งหมด แสนหนึ่งซอยเพิ่น
เขามาสอนเขาก็ให้อยู่ เขามาสอนมาเขาก็ให้
เอา
เขามาสอนแล้วเขาให้อยู่ซุย
2 บาทสิมาได้เป็นเงินแสนหนึ่งบ่ได้เลย ให้ใช้แท้นี่ นั่นน่ะ
ตะกี้ว่าชวนอีซีสอนอีซีว่าหาอยากไปส่งหมกโพดให้พ่อลงสอน
แล้วก็ชิวหลายเติบเลย
น้ำเขาหน่อยเด้อ
อืม
มันเครื่องคู่กันบ่
สอน2 บาท นั่นหน่อย
มันบ่มีมานี่เงินเฮานี่มันจะว่าสิได้บ่ได้ว่า มันบ่มีมาเงินในน้ำเฮานี่ มันเขาบ่มีก็ค่าเฮาคือเก่า
อืม
เขาบ่มีนะแต่ว่าเฮายึดไว้ ทุนของเฮาก็เป็นทุนของเฮาเอาไว้เนี่ย กำไรก็ให้เขากินนั่นนี่
อืม
เขาก็บ่ได้แล้วกำไร
อืม
เขาถือไว้ทุนเฮาเนาะ มันบ่มีมาก็ค่าของเฮาคือเก่าเฮาสิไปไหนเฮ็ดหลายอยู่ได้ มันเป็นขาดทุนคือยาก มันก็ทุนก็ได้ นี่สิให้มันขาดทุนก็สิไปให้เขาใช้ มันบ่มีมาก็ค่าเฮาคือเก่า
ค่าพื้นค่าไฟ
น้ำกินก็น้ำเฮาคือเก่าเรื่อง
จะน้อยพัด อันน่ะ
บ้านการเมืองให้น้ำเฮาคือเก่า
จะน้อยเพราะว่าเสียอัน
มันบ่ได้ไปฆ่าเขาอะนะ มันฆ่าเฮา
ดินนานี่เสียมาแต่เช้าสินะ
ทีอีกเวียกลงหน้าลงน้ำมันฆ่าไผมาฆ่าเฮาคือเก่า
อืม
มันบ่ได้ไปฆ่าเขาเด้เขาบ่ได้คิดได้ว่าเฮา ที่ไหน มันไปกินหมดเลย
500,000 น่ะบ่อยู่แล้วช่วยเอ้ยทั้งเสียภาษีนาน่ะ
อืม
กินได้สิ
เจ้าไปเฮ็ดช่องคู่ติ
เสียภาษีหน้าว่าหั่นก็เอาเงินอันนี้ได้ไปเสียภาษีหน้า
อืม
เสียหั่นก็ได้ ใช้เงินเป็นตัวนี้นะมันเขาว่าได้คือบ่ได้ก็ได้อยู่
เอาใช้
ได้ก็ไปใช้หนี้นำนะ
อืม
บ้านนี่นั่นหันหมอปลาเสียนั่น
มันค่าข้อเฮาเนี่ยมันมีเขาถามเรา มีอย่างสมัยน้อย มันน้อยนะนี่เป็นกระดาษเกี่ยวข้าวคือ
นี่ไผ
นี่ได้ของเนาะ แต่เกี่ยวข้าวพุ่น หลายร้อยถึงได้มันน้อยได้หน่อย
ไผ ไผไปเอา
ตามหา600-700
ลูกเคยบ่อีสี
นี่เกี่ยว เอาน้ำกินน้ำยังมากินบางเกี่ยวข้าวบางนี่บาง นี่ก็สนะ บริจาคให้มันมีเขามีเขาไปใส่เงินพันได้เงินมาหันได้เขาพาไว้เพิ่น เขาให้ไปใส่เขาก็บ่ใส่ ถ้าเขาคือเก่าสิไปใส่
อีสีนี่มันอยากเล่นโหมดแบบว่าคันมีแล้วบ่อยากใช้เขา
นี่บ่อยากใส่เขาคือน้ำมันอยู่หั่นเฮือนยายนี่เขานี่ไปใส่ เฮือนนี่เฮือนใหญ่เขานี่ใส่ ไม่ใช่จะได้นอนถือเงินปั๊บไปนี่
น้ำมงอยู่แจวัดกับ พ่อใส่
ลูกสาวเจ้ามาเป็นหนี้นี่ไง เท่านั้นนิดเท่านี้นิด
อาทานไปหายนั่นนี่กะ
ใส่ให้เป็นยังว่าท่านใส่สถานมันมาใส่มันมาใส่ง่ายหรอก เพราะอย่างนี้ว่าท่าน
อยู่อันร้านแป้งรถเด้ใช้แล้วแล้วแต่ว่า
จะใส่ให้มันดีกว่า
แล้ว
แป้งรถทางลงเมื่อโศกตั้งตูนพู้นใด
แล้วแล้วเฮานี่สร้างให้
ใส่แล้วตัวนะคะ
อืม
เข้านี่ใส่
อยู่เฮือนอีนั่นก็ใส่แล้ว
เข้านี่ใส่ให้ว่าซั่นซะ ผ้าหาใส่ให้เมื่อเลย มันเฮาใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ ช่วยเฮานี่บ่อยากช่วย มันไปเป็นหนี้หันหนี้มานี่เฮานี่เป็นจัง เป็นนาอันเป็นตาเลือกตามข้าไปใส่นี่เขา อันน่า เขาเลยบ่ได้คิดได้ว่าโอ้ ติดหนี้มันบ่เคยถือปืนของความหมายว่าจังซั่น ว่ามันบ่เคยถือปืนมันดันหัวใจเจ้าติก็นำ
อืม
มันเฮิง
เพิ่นนั้นได้เงินนะ
พอเขาเว้ามันเจ็บติ
เคยเห็นเพิ่นยื่นให้พ่อ100
เขาไปนำใส่ตู้ละประจำได้
อันวาง 3,000 น่ะเด้
อืม
คันบ่ใส่มันเสียเปรียบเด้
พ่อมันมาเสียค่าไฟ <laughs> อันเงินร้อยนั่นนะ
เขาบ่ถามมัน
อืม
ถามเฮาพี่
เขาทราบว่าบ่ได้คือเก่าซุย
อืม
ถามเฮาผู้เป็นพ่อเป็นแม่พี่ติ
ตอนเขาได้คนละสามน่ะบ่
ช่วงได้คนละ3พอดีประกันยื่นให้พ่อ100
บ่ได้ถามเขาดิ เขาบ่ไปใกล้เขาเป็นหนี้ปั๊บไว้เขาบ่ไปใกล้10มื้อ10มื้อ2 อาทิตย์เขาก็บ่ไปใกล้นำบ่ได้เดือนหนึงเขาก็บ่ไปใกล้บัดนี้ เฮาผัดไปแม่นบ่
อืม
ซื้อแรงซื้อง่ายซื้อเป็นนิดเป็นงัวซื้อน้ำมันประจำวัน เฮาบัดบ่มีบ่ได้จากหลานเขา
เขาก็ถามแล้วเนาะ
เขาก็ถามเฮา โอ้ยมันก็โพดให้สิมาเป็นหนี้นี่แหล้ว
อีซีมันพบนี่
ลูกสาวเจ้านะ ใส่ให้มันนี่กว่าก็ว่า จำเป็นเห็นเงินแล้วเท่านั้นก็จะใส่ให้
อันช่วงนั้นดิเขาอยากถามนำเมีย
เดี๋ยว บ่ได้บ่ใส่แล้วให้เขามาใส่เด้อเขาก็บ่กล้าสิเว้าบาด
เขาว่าเขาสิถามอีสีมัมเขาว่าบอกสีมาแน่เขาบ่อยาก
เรื่องว่าไหน
อืม
ว่าอะไรนะ
อืม
มันเขาบ่ได้คิดติ๊กดีเลยเขาน่ะบ่ได้คิดว่าเฮาแนวใด
อีสีน่ะบ่ไปรู้จักว่าเขาสิถามหนี
อืม
แม่
บ่แล้วบ่ได้พอสามมื้อ
มีแต่ถ้า เบี้ยน
เขาเด้งมาหาพ่อกับแม่พี่ใด
คัดงอนเฮา
เท่าไรน่ะ
ก็100
อา
<laughs> เขาเด้งมาหาพี่แล้วว่ากันไปใช้ ท่านเจ้าบ่นำใช้เสียได้ลูกก็มาอยู่นำเจ้าเขาก็ว่าติ
มาหาพ่อหาแม่พี่แหละ ขี่รถมานำพี่แหละ
อืม
มันน่าเสียเปรียบตัวเขามานำมันบ่
100ก็เงินเลย
เขาเว้าเล่นๆเป็นเว้าเล่นๆแล้วก็เป็นอีหลี
<coughs>
ว่า
มันว่าข่อยสิเมื่อเอาเงินมาให้มันว่ามันบอกเขานั่นน่ะมันว่าบ่ได้บ่ทันได้เด้อเขาสิใครอยู่ได้เขาว่า
อืม
แต่มันนำตัวเขาซ้ำไป
มันตัวว่าสิเมื่อเอาเงินมาให้นำเมีย
มันมาแล้ ว
อืม
ย้อนคิดเลยมัน
ข้องมีดข้องมีดเท่าไรเมื่อเท่าเว้นเขาว่า
บ่ให้ กูยังห้าสิว่าสิว่าได้
บาท เมื่อนั้นแหละ
เขาเว้าเถียงเฮาโอ้ยเถียงเถียง
ได้ยินอยู่เว้าอัน
ว่ากูจะลงกูจะให้แห้งสิถามกูแม่มัน
บอกน้ำบักหม่ำ หม่ำ
ทำมือกูดันเพิ่นดิ
ตีไผ
หี
มื้อใดน่ะ
เอ้าถามแม่มึงว่า แม่มันมาหามามันหาบ่ได้ มันแห่มันเถียงควบนี่แหละเถียงแนวบ่แม่น
จะตีมันบ่
พามือดันว่าเพิ่นสูงเพิ่นซะงอนเพิ่นซะ เพิ่นสู้นี่แหละแล่นมาใส่ของน้องของน้องไหน
มื้อใดยายแป
แบบมันแล่นใส่กันนั่นแหละ
อันรังเสียมือนะ
แบบมัน สู้กันนั่นแหละ
มือมาแต่ครัวหอย
ไอ้แล่ย่างเข้ามาสีนะเขาจะใจจ่อยๆเข้ามาใจเขาได้ไหน
มือมาแต่ครัวหอย
สุกหัวออกบอกอย่างนี้นี่หมุนเข้ามาอยู่
กูเว่ากู
เหมือนเขามือดันกันนั่นตัวว่ะ
ตำอีแต่กูจม
เบิ่งว่ามันสิเป็นอะไรสิรอด
กูจมแล้ววะงัวนะการเอ้ยยามมาเช้าอันได้งัวเธอกันนะ
บัดว่ามันใส่มือกูแล้ว
อืม
ไปผูกแจ้ท่านั้นบ่หยาโป่งลูกมาจนตะฟองเมื่อยังไม่ได้กินนั่งงัวยังอยู่รักเก่า
มันไปใช้พากันไปไปเรียกกูอยากเฮ็ดซอย
อืม
งัวเธอ
ยังอยู่บ่แม่น
อืม
จักจะให้กูเพิ่งไผกูละจมแต่ลูกบาดนี่
มันผู้ใหญ่เว้าซำนี้มันก็เครียดคน
อืม
ประกันก็นอนใส่เมื่อก็บ่ได้ผูกงัว
อืม
เมื่อนะ
นั่นเด้ ยังทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่
พ่อบ่ดอดใช้บาดนี่ รำคาญหลาย
แต่น้ำ
กูจ่มน่ะ
ดอดมันได้บ่นี่
ห่วย ของชูบ่เฮ็ด แม่ชูจังจ่มว่าซั่น
อืม
เพิ่นเลยก็เถียงพ่อละบาดนี่
อืม
แล้วไปดูบ่
ว่าพ่อแม่ เข้าข้างแม่ มาให้กูสิได้สิ ว่าเฮียบ่ฟังแม่กู แม่กูมันตัวกูนั่นแหละ กูบ่ฟัง กูมีแต่ไปก็ไป เวียกบ่เฮ็ดอีหยังแล้ว แล้วได้ก็บ่เฮ็ด
ขอมาใหม่เลย
งัวก็พานากินนะ งัวเถิกนะ มาแต่ตะพองมืดก็ยังบ่ได้
มันบ่หายบ่ มันกินฝ่ามือเจ้า
ว่าถ้ามือต่ำผู้อ่อนเพิ่นมันก็
ก็โทรให้ผัวลงมาให้ มึงแน่เขาเถียงนะว่าซั่น เขาเลวว่าซั่น บ่ได้มื่นตาแต่งัวนะว่าซั่น
เถียงไปเลยแบบเถียงบ่เข้าบ่แม่นความมัน
โอ้ย ให้แม่นเฮานะ พ่อแม่เฮาบอกแล้วก็เฮาก็ พวกมันนะ เฮาก็อย่าพาเว้า เวลาเฮาก็ค่อยเว้าเอา ผัวเฮา ค่อยจ้าเอา
อย่านะ นี่มาสู่กูอยู่นี่นะ มาเถียงกูอยู่นี่ เถียง ผมบ่อยากเถียงนี่ อันน่ะ มึงเถียงไปเรื่อยๆ เบิ่ง มึง
ลงมาไวๆ แน่ มันว่ามันโทรหาผัวมัน
โทรหาผัว
ผัวก็ลงมาไวปานหยัง
บ่ให้อีกบ่
ลงมาเขาก็นำให้ไปซองแล้วที่กูได้
บ่ให้บ่ โทรเอาผัวนะ
ให้พร้อมมันแล้ว
กูอยากให้เห็นช่วงนะ
โทรมาแล้ว กูบ่ได้ย้านคน
กูอยากให้เห็นสัตว์ตายนะ
กูบ่ย้าน
เป็น
ให้โคกอันน่ะ
เป็นหยัง
ไงเขาก็ยังล้มลงได้
เว้ย
กูบ่ได้
ก็นอนในเปลแหละตะกี้นั่น
เออ
ก็สิมีหยังเนาะ ก็บอกลูก กูก็บอกแล้ว พ่อมันก็บ่ได้สอดดอก
เฮาให้เลย ไม่ว่ากูเว้านำเลย บ่เว้าเขาบ่เว้านำ มันก็มาเว้านำ
อันกูละว่าสิเอ้ย
คนผัวลูกหลังได้เห็น
อันบักกันน่ะ ก็อย่าหามาลงมานอนให้กูเห็นหลาย แม่ว่า มึงก็บอกกันแน่ เวลาว่างก็มึงก็บอก อย่าลงไปนอนให้เขา เราเห็น
มันบ่ฮู้เถียงตัวเถียงแม่ มันบ่แม่น
ว้าย อยากตายเด้ แล้วก็มาเว้า
อลีสิยายแป
มันเต้นเท่านั้นเท่านั้นว่า
อลีสิยายแป
มันสิโคมมันเต้น
ให้ก็
กินไส้ไอ้เงาะเงาะ
อีสีเนาะ
มันเฮ็ดมันนั่งมันหมุน มันหมุนนะ มันเขี่ยกูดิ กัน โอ้ย เห็นได้กูสิว่ามันสิ
มันว่าได้ก่อ
นี่แหละเวลา
มันเป็นตาอยากหัวซะบ่
มันขาดหน้าแท้น่ะสิ
อลีดิ มันว่าได้ก่อ ว่าใหม่นะ
โอ้ย กูยังเห็นมาถ่ายมึงเด้
พ่อใหญ่แปร
โอ้ ต่างประเทศเบิ่งนี่
โอ้ย อยากตายเด้ใช่ปะ
อยากตาย
อยากตาย โอ้ย เหลือใจเด้ เหลือใจเด้ ใส่เต้นเนาะ มันก็บก
เว้าในอีสีเว้าบ่ได้
เหลือใจเด้ ตายมาแล้วเด้